เอาละครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งทีมงานโบยบินเจาะรูน้ำบั้งไฟท่อนิ้วนะครับผม นี่เตรียมไว้นะครับ สำหรับส่งลูกค้านะครับผม เดี๋ยวจะพาเบิ่งว่าเพิ่นใช้เวลาจักนาทีนะครับ ในการเจาะแต่ละบั้งนะครับ นี่ก็แล้วเหล็กหนึ่งนะครับ เปลี่ยนเหล็กนะครับ
กรุณาดูผมหน่อย
นี่คือเหล็กที่สองครับ หมุนโดยนะครับ วัยรุ่นปี 5 คือเก่า
ไปใส่บักงัว
งัวหมดช่วยเหรอ ไปบังบ่
ไปใส่กัน
มาตัดผม
เฮ้ย มาพอดี อันนี้กูมีเครื่องตัดนี่
นี่ขลาเว้ย นี่เป็นเหล็กที่สองครับ จะมีทั้งหมดจักเหล็ก สามเหล็กว่ะ เบิ่งว่าเพิ่นสิใช้เวลาจักนาทีนะครับ มันได้แต่ละบั้งที่เพิ่นเจาะนะครับ
เหลือเมื่อยใกล้สิแล้วล่ะท้าวเอ้ย
ของไผก่อน สท.เหลิมบ่นี่
เออ สท.เหลิม
โอ้ สท.เหลิม บ้านทุ่งมั่งนะครับ
บอกว่าอีบ้านทุ่งมั่ง
ตอนนี้ก็ผ่านไป 1 นาทีครึ่งแล้วนะครับ ยังบ่ได้แล้วนะครับ
ไปละหาบั้งอะไรเลยเนี่ย
ยังบ่ทันแล้วบั้งนี้นะครับ พามาเบิ่งว่าแต่ละบั้งนี่สิใช้เวลาโดนปานใดนะครับ ก็เบิ่งไปจังซี่นำกันเรื่อยๆนะครับ
ไป
2 นาทีผ่านไปนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับผม
มันจะมีมือออกอยู่ ใช้มันพร้อม
อันนี้ก็ต้อง งานเจาะรูน้ำนี่ต้องใช้สมาธิอย่างหลายนะครับ ก็ฟ้าวบ่ได้นะครับ เพราะว่าผิดพลาดมาก็คือถิ่มเลยนะครับ บั้งไฟนี่ก็คือถิ่มไปเลย ก็เปลี่ยนนะครับ นี่เป็นเหล็กอีกเหล็กหนึ่งนะครับ เป็นเหล็กที่สามนะครับ
เฮ็ดดีให้เพิ่น เพิ่นยังมาอัดนำ
อันนี้เฮาก็เฮ็ดสุดฝีมือนะครับ สำหรับทีมงานโบยบินนะครับ อัดก็สุดฝีมือ เจาะรูน้ำก็สุดฝีมือนะครับ สังเกตแต่ผู้จับก็ฮู้ว่าสุดบ่สุด
นี่ล่ะ นี่ล่ะ สมหน้าวัยรุ่นพี่ยา
เออ ฮะ วัยรุ่นปี 5
หมอยังว่ากูบ้าหมอ
ปี 5 แปลว่าหยังนี่ แปลว่าบ้า
บ้า ออกกล้องพอดีนะ
ออกกล้องเลย นี่ก็ออกคือกันนี่
กินอะไรก็ยังมันลูกกินเนี่ย อะไรมันลูกกินมันก็จะเป็น
ฮะ
ดีนะ ออกคลิป
แต่ละบั้งนะครับก็จะใช้เวลาอยู่
เนี่ยล่ะ
ประมาณ
อยู่โทษกัน
4 นาทีพุ้นแหละนะครับ
เอาว่าเบิ่งมีหายังบ้า
อันนี้คือแบบ
เพิ่นเบิ่งหลาย
พาเบิ่งแบบว่าบ่มีการตัดต่อนะครับ นี่ยาวๆ เลยเด้
ตัดต่อเนาะ
จะฮู้ว่าใช้เวลาดนปานใดนะครับ แต่ละบั้ง เป็นงานที่รีบเร่งบ่ได้นะครับ ต้องเฮ็ดไปตามจังหวะของมัน ถ้าเร่งเกินไป เร็วเกินไปนะครับ เฮ็ดให้ผิดพลาดได้นะครับ เสียหายนะครับ ถ้าผิดพลาดในขั้นตอนนี้คือเสียหายเลยนะครับ เอาบ่ได้เลยนะครับ เราก็ต้อง สำหรับผู้จอกก็ต้องมีฝีมือแน่นะครับ ผู้หมุนนี่แนวใดก็ได้นะครับ บ่มีฝีมือก็บ่เป็นหยังนะครับ ใกล้แล้วครับ เหลืออีกบ่ถึงนิ้วแล้ว เหลืออีกนิดนึงครับ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เปิด เปิด เรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณ 5 นาทีนะครับ เริ่มตั้งแต่เอาเหล็กใส่นะครับ แล้วก็แล้วเรียบร้อยนะครับ เอา คลิปนี้ก็พาเพิ่นมาเบิ่งแทงฮูน้ำมาซื่อนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ยังคิดลงไปมันก็สูบบ่ล่ะ